เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า การที่เขากับคุณได้แยกทางกันในก่อนหน้านี้ เขาอยากจะบอกคุณว่า คุณคือคนในฝัน คนที่เขาถูกใจเป็นมากๆเลยนะคะ เขามีความรัก มีความจริงใจให้กับคุณ แต่ทว่าในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา มันมีอุปสรรคปัญหามากมายซะเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองนั้น อาจจะมีคนหมายปองชอบพอเขาเยอะ ส่วนตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขามีตัวเลือกเข้ามามากมาย ทว่าในตอนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณได้ก็คือ ต่อให้เขามีตัวเลือกเข้ามามากมาย แต่ในใจจริงๆแล้ว เขาคิดจริงจัง และคิดจริงใจกับคุณเพียงผู้เดียวนะคะ เขาฝากมาบอกว่าอะไร มาดู Message Card from Love กันนะคะ เขาบอกว่าเวลาเท่านั้นที่จะรักษาแผลใจของคุณ และก็ตัวเขานะคะ นั่นหมายความว่าการจากกันระหว่างคุณกับเขานั้น ถึงแม้ตัวเขาเองไม่อยากให้ความสัมพันธ์จบลงไป แต่ด้วยปัญหาด้วยอุปสรรคและสิ่งเร้าทั้งหลาย มันทำให้เขาต้องจำนนและจำใจที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ